เหรียญเขาอะไรบอสอะไรนะ
ผมใช้ตั้งนานแล้ว
เนี่ยนะ
เหรียญผี
เอาเขาไปทำอะไรอ่ะ
มีหนังกระติกแล้วก็เหรียญ
เขาเขามาโยนไว้แล้วทีนี้
เหรอ
มันมันมีเหรียญสลึงกับหนังกระติก
เฮ้ยของใครวะ
เออ
เหรอ
แล้วแล้วผมกับหนัง
ใช่
เนี่ยนะ
กระติกไป
เฮ้ย
มันมันคือเหรียญ
ของใครอ่ะ
มันคือเหรียญผี
แล้วพี่หาบอกว่าตัวเอง
คนโบราณเขาเขาจะเอาเหรียญพวกนี้มาโยนมาโยนไว้
อ้าวเดี๋ยวเขาบอกว่าเขารับซื้อได้นะ
เออเขารับซื้อได้ในเหรียญเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ยี่สิบห้าสตางค์
ไม่งั้นก็แสนอะ
เฮ้ยเหรียญละแสนทำไงเนี่ยอุ้ยตั้งมีตั้งหลายแสนอ่ะ
ของออกัส จริงเหรอของออกัสมีถุงเท่าเนี้ยเนี่ยเต็มเลยนั่นน่ะ
เออ
พระเจ้า
นี่เขารับซื้ออยู่นะ
พระเจ้าของอากาศน่าจะเป็นล้านอะหยุด
อันนี้เหรียญอะไรอะ
เออ
บอกก่อน
อุ้ยอันนี้เหรียญ
อันนี้ยุคสมัยไหนแล้ว
อันนี้เหรียญ
เหรียญโบราณเหรียญโบราณ
สอง
เออเหรียญโบราณน่ะ
เออ
เอาใครหาเจอ
ตามกับบอส
เอา
อะตอมอะตอมหาเจอคนเดียว
ไม่ใช่ดิใครใครใครเป็นใครเป็นคน
อย่าอย่าอย่า
ไม่อะตอมมาเจอคนแรก
ฮะ มามามีกี่เหรียญพอโจ้แบ่งให้ แบ่งกัน
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
แบ่งกันดีกว่า
เขาเจอคนโตอีกแล้วก็เจอคนมาก่อมอีก
ฟังกันหน่อย
เหรอ
โบ
พระโจ้พระโจ้
โอ้
ใครเจอ ใครเจอคนแรก
ตอมแล้วก็ตอมใครเชื่อก็เชื่อเลยตอมไม่ตอน
อ๋อสองคนนี้เจอก่อน
บอกไปแล้ว
แรกอะเดินไปซื้อบ้านขนมบ้านยายโสนแล้วทีนี้เดินกลับมาไอ้บอสมันก็เห็นหนังกระติกกับเหรียญสลึงวางไว้ตรงนี้
อ๋อไอ้บอสเห็น
เราก็ช่วยต้องผิดก่อนนะ
เออเออเออ
โอ้ย
พระโจ้พระโจ้
อ่ะ
พระโจ้
นี่นี่
เดี๋ยวก่อน
จะจะเก็บไว้เองหรือจะแบ่งคนอื่นด้วย
จะเก็บไว้
เหรียญผี
พี่ถามหา
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ฮันเป็นคนเป็นคนอยากแบ่งให้ใครก็
ผีแล้วผีหันมาแบงมือนะ
เดี๋ยวฟัง
แบ่งถ้าใครไม่เอาก็ให้บอสคนเดียว
ผมไม่เอาครับ
ขอ
ไม่เอา
เดี๋ยว มันยุคสมัยไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ ขอเหรียญเออ
อ้าวถ้าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะ
ฉันขอบอส
ทำอะไร
อ่ะ
ฉันขอหน่อย
ไม่ได้หรอก
บอสที่เขาขอก็ให้ไปเหรียญนึงที่เหลือบอสก็เก็บไว้
ขอให้ฝันสีนะ
เออเหรียญสตังค์เอาไว้ไปทอนในเซเว่น
พ่อโจ พ่อโจปะจะพูดอะไรให้ฟัง
มัน มันทอนได้เหรอเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่มันขอเหรียญใหม่พี่ดูเหรียญที่พี่ให้ผมนี่เนี่ย
อันเขาตดตั้งยี่สิบห้ายี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมเราเก็บไป แล้วเราเอาไปแลกใช่ไหมมันจะได้มาเป็นล้านล้านกว่านี้เลยนะ
อันหมุนยากเลยเนี่ย
เฮ้ยบอสกูขอเหรียญน้อยกว่านี้เด็
สิบล้านน่ะ ได้ได้อะ
เออแล้วปีอะไรเขาเขารับซื้อปีไหน
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ประมาณ ด้วย
เออ มันมีปีพศอยู่
พระเจ้าวันนั้นมันเกิด
ประมาณสี่สิบ
พระเจ้าเหรียญ
บอสอะ
เออ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ผีเหรอ
พระเจ้า
เป็นเหรียญผี
ไม่รู้เหรียญเขาน่าจะมีหนังกระติกด้วย
พระเจ้ายังไม่มาวันเกิดมันเลยเหรอ
ไม่รู้ใครมาทิ้งไว้
พูดแล้วนะเดี๋ยวยัดใส่จักรยานของรถรถ
เออ บอสเก็บหนังกระติกไป
เออ แล้วหนังกระติกอยู่ใคร
อยู่กับบอสเก็บไว้บ้าน
อยู่กับบอส อยู่ในบ้านละ
แถม
อยู่โรงเรียนแบบว่าก็เจอนะห้าสิบสตางค์
อ๋อ อ่าโอเค เอาไปเก็บไว้ก่อนไปเก็บไว้บ้าน
ไอ้โตเต๋อ
แต่ผมผมเงินอยู่สามร้อย
ไอ้ปากเต๋อ
เหรอ
ไอ้ปากเต๋อ
เงินวันเกิด
ไอ้ปากเต๋อ
เหรออ๋อ
เสียงแหบด้วยเรา
พ่อเจ้าจะให้แข่งกันใหม่ไหมเนี่ยสามคนนะ
รถอีโกงมา
ปีกัสมันโตปีกัสมันโดดหัวขึ้นมาก่อนเพื่อน
เอาไหมล่ะ เอาเอาไปแข่งใหม่ทั้งนั้นอ่ะ
แข่งใหม
ไปแข่งให่ม่แข่งใหม่แข่งใหม่
ทางตรงแข่งทางชัน
เนี่ยทางเดิมแหละ
เร็วๆ
ไป
รถมา
แข่งใหม่
เอา.